ไปแลกกันที่ทางด้านสุราษฎร์ธานีกันบ้างมีการเปิดนวัตกรรมเกษตรทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในการขับเคลื่อนนะครับนายยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่ทุ่งใสชัยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์การเป็นพื้นที่นวัตกรรมเพื่อสังคมอย่างยั่งยืนครับ โดยที่ห้องประชุมอาคารสำนักงานมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พื้นที่ทุ่งใสชัยตำบลภูมิเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิชิตจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีดรสุวิทย์เมสินทรีอดีตรัฐมนตรีกระทรวงอวนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นักวิจัยและบุคลากรของมอวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีร่วมพิธีเปิดนวัตกรรมเกษตรทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพื้นที่ทุ่งใสชัยในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่ทุ่งใสชัยของมอนะครับสู้การเป็นนวัตกรรมเพื่อสังคมอย่างยั่งยืนสำหรับกลยุทธ์พลิกโฉมเพื่อพัฒนาทุ่งใสชัยโดยผ่านการวิเคราะห์ของคณะกรรมการนโยบายพลิกโฉมการบริหารมหาวิทยาลัยในหลายมิตินะครับในการพัฒนาองค์กรโดยการนำแนวคิด บี ซี จี โมเดลมาปรับใช้ในการพัฒนาเพื่อตอบสนองการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่กำลังมีการใช้ พื้นที่ทุ่งใสชัยเป็นพื้นที่ในการพัฒนาตามกรอบเป้าหมาย บี ซี จี ระดับโลกครับพี่เปา
ครับโดยมีแผนงานด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแผนงานประมงชายฝั่งแผนงานอุตสาหกรรมประมงและแผนการปลูกพืชและสัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจที่มีแผนงานพื้นฐานด้านพันธุศาสตร์นิเวศวิทยาและสิ่งแวดล้อมอาหารและโภชนาการโรคสัตว์น้ำเทคโนโลยีชีวภาพและวิทยาศาสตร์พื้นฐานรวมกับกำหนดพื้นฐานด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและสารสนเทศที่สำคัญนำสู่การจัดการศึกษารูปแบบใหม่ที่ใช้กระบวนการวิจัยการสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมนำไปสู่การผลิตบัณฑิตในการบริการสังคมในรูปแบบหลักสูตรที่ปรับเปลี่ยนไปตามบริบทของโลกเพื่อใช้เป็นฐานในการประกอบอาชีพและเพื่อการศึกษานะครับสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อเชื่อมโยงกับภาคธุรกิจและภาคการผลิตองค์กรภาครัฐและเอกชนภาคประชาชนสังคมและชุมชนทั้งในระดับพื้นที่และระดับประเทศเพื่อพัฒนาสู่นวัตกรรมการเรียนรู้ที่สามารถสร้างนวัตกรรมก่อให้เกิดผลงานเทียบเท่าผลงานระดับโลกต่อไปในอนาคตนะครับไปฟังเสียงของท่านผู้ว่าครับ
อืม อืม
จะเห็นทางศูนย์นวัตกรรมตรงนี้เนี่ยไปทิศทางไหนนะครับหลังจากที่ฟังแนวทางต่างๆแล้วเนี่ยก็ประกอบด้วยหลายองค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกษตรการประมงการท่องเที่ยวนะครับการปศุสัตว์ต่างๆเนี่ยซึ่งล้วนแล้วแต่ที่จะ ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของ บี ซี จี นะครับการที่จะรักโลกของของ ของประเทศเราของจังหวัดเรานะครับแล้วทำตรงนี้ให้มีมูลค่าเพิ่มนะครับเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะสามารถที่จะทุกคนสามารถ ความมั่นคงทางอาหารด้วยนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ยินดีนะครับที่จะให้การสนับสนุนช่วยกับทางมอนะครับขับเคลื่อนให้ศูนย์แห่งนี้นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ทุ่งใสชัยตำบลภูมิเรียงอำเภอไชยานะครับเนื้อที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ไร่นะครับได้ขับเคลื่อนออกไปเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเป็นประโยชน์กับ ของมหาลัยและก็เป็นประโยชน์กับประเทศของเรานะครับในการที่จะอนุรักษ์โลกเราด้วยนะครับดูแลในเรื่องของ บี ซี จี ให้เป็นเป็นแนวทางที่นโยบายที่สำคัญและเร่งด่วนของรัฐบาลครับ
เป็นพื้นที่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตั้งใจเข้ามานะครับทำงานร่วมกับพี่น้องทุกภาคส่วนเพื่อยกระดับ การ พัฒนาเรื่องการเกษตรเรื่องประมงอาหารโดยอาศัยความหลากหลายทางทรัพยากรธรรมชาติและก็ภูมิปัญญาในส่วนของ ภูมิปัญญาทางด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ภูมิปัญญาในเรื่องของการดำรงชีพทั้งหลายนะครับแต่เราจะยกระดับขึ้นนะครับโดยใช้นวัตกรรมใช้ความรู้ทั้งสร้างคนสร้างความรู้ยกระดับพื้นที่ทุ่งใสชัยให้เป็นต้นแบบ บี ซี จี นะครับและเป็นพื้นที่สำคัญต่อไปของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อทำให้เป็นพื้นที่สร้างโอกาสในเรื่องอาชีพสร้างความรู้และนำไปสู่การพัฒนาการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป